อาหารชูกำลังพืช โสมโสมโสมแดง โสมโสมโสมแดง
ด้วยตัวเองว่า ในนาข้าวเปิ้นงามเหมือนกันลองถามเปิ้น ว่าเปิ้นเอาอย่างมาพ่นเข้าไปยังงามเนี่ยเนาะเจ้าของสวนให้แดงว่าเอาโสมแดงเนี่ยครับนี่หรอ เอาโสมแดงนี่มาพ่นนะโสมแดงเป็นได้ผมก็เลยจอดรถเนาะ จอดรถก็ถาม ลำไยอย่างนี้เหรอ เพ่นพ่นอย่างได้ก็โอ้ได้หมดอะค่ะทุกอย่างอ่ะอ้างก็เอามาให้ขวดนั่นกะเอามาลองพ่นแล้วก็รู้สึกใบมันงามขึ้นเนาะเอ๊ะพ่นไปพ่นไปมันละมันแตกใบใหม่แตกใบใหม่เขาก็พ่นครับเนาะพ่นไปเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆใบมันงามมันอวบเนี่ยลำไยจะลูกงามเวลามันจะออกจ้อมาเขาก็พ่นเนี่ย โสมแดงเนี่ย แล้วก็อะมิโนเนี่ยถ้าเกินสองเนี่ยฮักเกินเลยเนอะเพื่อนว่าฮักเกินก็ฮักเกินนะต่อหนึ่งทางเนี่ยแบ่งเกินแล้วก็ต่อหนึ่งทางเนี่ยไปพ่นแล้วดูสิอากาศมันยาวแต่กะยาวอย่างเพื่อนบอกแต่ประมาณสัก10 เซนเนี่ย พยายามมาหันไข่ปูไข่ปลาเยอะนะ แล้วก็เขาพ่นตัวนี้ไปแล้วมันจะเริ่มแตงขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นไข่ปูไข่ปลาขึ้นมาแล้วเริ่มนั้นเขาก็ น้ำลงไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะแต่งจ้อยาวมาเรื่อยๆตอนนั้นก็มันเริ่มหน่วยเริ่มก็พ่นไปมัน7 วัน 7 วันมันเกินนะ7 วันพ่น7 วันพ่นเราพ่นไปเนี่ยมันดูเม็ดมันเนี่ยมันจะเสมอกันดีเม็ดลำไยนะ เม็ดก็เสมอแล้วก็ติดเป็นพวงดีเป็นก้อนเป็นพวงแล้วก็ลูกมันดูสังเกตการดูเนี่ยนะถึงว่ามันจะพวงใหญ่2 โล 3 โล 4 โลเนี่ยลูกมันเสมอกันหมดแต่ก่อนมันไปได้มันไม่ค่อยเสมอกันแล้วก็มันน่าคิดนะแปลกเอ๊ะมันอย่างใดแปลกอาหารตัวนี้เนาะ ลูกเสมอจากนั้นมา ก็จะเอาไปประกวดของจังหวัดลำพูนนะมีงานลำไยทุกปีเนาะก็เอาไปเข้าประกวดก็ได้แชมป์มา ปีที่แล้วที่เขาไปอู้กันที่บันเซงเนาะนับปีแรกนะฮะ เอาไปประกวดอะใจปีนั้นอะแล้วก็ถึงลำไยซุกมาก็เอาไปประกวด เห็นสักปีเราตั้งมีทานว่าจะเอาแชมป์มาฝากโสมแดงของให้ได้เนาะปีนี้สัก1 2 3ติดกันเลย1วันที่1ที่2ที่3ติดกันส่ง5พวงอ่ะขึ้นหมดอ่ะคณะกรรมการเป็นหลายเนาะแล้วก็มาเรียงกันลำดับเนี่ยมันมีนักทางไหน จะได้เข้ามาตัวนี้ได้รางวัลนี่นะโอ้โหสุดยอด
ใช่ไหมกว่าจะได้รางวัลมันไม่ได้ยากนะคนเข้าประกวดเยอะไหมพ่อ
เขา ก็จะได้รางวัลนี่นะโอ้ เยอะเป็นพันๆอ่ะ
ฮะ
เป็นพันๆพวงอ่ะก็คัดเหลือ5พวงเลย5รางวัล1 2 3 4 5 1 2 3ชมเชย2รางวัล
แล้วของพ่อได้
ผมพอได้1 2 3 <laughs> ปีนี้เป็นเอกลักษณ์เลยกะ1 2 3ติดกันเลย1 2 3อ่ะจะได้โล่มาแล้วที่รับกับผู้ว่าวันนั้นเนาะ แล้วก็ยังใบประกาศนี่พวกเกษตรอำเภอต้องไปแจกวันผู้ใหญ่บ้านวันน่ะถ้าใครไปดูที่ในงานเนี่ยจะได้เห็นชัดเนาะที่ลงเฟซลงอย่างนั้นนะที่ถือนะคือลำไยพวงนั้นน่ะที่ชนะเลิศลงที่นั่นพอเกษตรอำเภอไทยตรงนั้นเนาะ
มีใครเคยได้3 รางวัลติดกันบ้างไหม
ไม่มีกันไม่ค่อยมีอ่ะมีแล้วได้ที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะที่หนึ่งแล้วก็หมู่นั่นเป็นชมเชยเป็นรางวัลอย่างที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ยปีนี้ได้1 2 3ติดกันเลยเข้าไปดูโอ้ทุกลงได้ผมสู้ผมจึงได้ ในสวนมูลนี่นะเราสู้ได้แล้วข้างเคียงมันอยู่ได้ฮะ
เรารู้สึกตัวเองว่าพ่อรู้
เวลาฮักกิ่งฮักก้านแล้วก็ ฮักผลออกแล้วนะต้องพ่นบำรุงไปเรื่อยๆตัวนี้จะใช้ควิกนะ ควิกนี้มันจะใบมันแตกแล้วนะจะเร็วเวลามันเป็นเม็ดงบมาเพื่อนว่าบักแข้งนี่เนาะเม็ดบกกระพองเนี่ย เอาควิกเนี่ยพ่น จะหันชัดเจนเร็วเหมือนกันควิกนี่ในบำรุงลูกอะ เวลาลูกมาแขวงนี่ขยายเร็วนอกจากนั้นเป็นปุ๋ยกับธรรมดาเนี่ยเอาเคยใช้อย่างก็ใช้อย่างนั้นนะตัวอะมิโนนี่ก็จะใช้ช่วงที่ มันจะแต่งจ้ออย่างนี้แต่งจ้ออะไรบำรุงถึงจ้อบานที่ผมอยู่ละ ถึงดอกบานเลยนะ ดอกบานกับพักสมแดงครับอะมิโนนะจะใช้กับตัวเนี้ย
อ๋อพ่อเอาโสมแดงขวดลิตรเนี่ยผสมกับอะมิโน
อะมิโน ใช้กับ บำรุงตอนมันมีจ้อ